FenderFoto
Photo.
เห็นไหมบอกแล้ว จนได้ เถียงกับคอนก็เถียงกันอีกเอาวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปทะเลที่เขามีเต่ากันค่ะ มันมีหลายตัวมากเลยเต็มไปหมดเลยอะเรากลัวแล้วอะเอาเราออกไปทีไปข้างนอกอย่าเรียก Uber เพราะว่าคุณจะโดนตุกตุกทำร้าย เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าตุกตุกมาเฟีย
Okay.
Back so you can
Put it in here.
put, yeah, where whatever things you need. Yeah, so
Okay.
small gift from us to you.
Uh,
ที่ทุกคนเห็นในใบนั้นคือเรา apply มาจากเมืองไทยก่อนนะคะ
we open the.
Right, I wish nothing happens, but I'm saying in case. This is going to be the license of your tuk-tuk.
Okay.
Yes.
Yeah.
Just give these two documents, the insurance, the license, and your driver's license.
And then uh, yeah.
So then they will like check you and um, let you go.
ถ้าเจอตำรวจสามสาม
Okay.
document แรกที่คุณเห็นนะคะ ให้ ตำรวจ
Thanks, Ahmed.
Nine liter capacity petrol tank.
Okay.
Nine, nine liters, right? Total capacity.
เตรียมตัวออกเดินทางได้
I think social media, like see
สามสองหนึ่ง
the brands everywhere, so it's quite good marketing.
It's like um, it's like same as the car. මං එන්නේ අර සෙනග නැති පැත්ත අර parking lot එකේ තියෙන හරි.
เขาบอกให้เราเติม เก้าสิบห้า แต่เขาเติม เก้าสิบสอง โคตรงง Fast learner.
Neutral?
He is really fast. See, he's getting it so good.
How many star you give it to him?
I think he's in the top of my list.
Uh,
Okay.
Uh, yeah.
<laughs> big tip.
<laughs>
<laughs>
Yeah. Let go the gas, third gear.
Let go of the gas.
Go for the third gear.
นี่ก็อยู่ในเมืองโคลัมโบนะคะที่แรกที่เราแวะกินข้าวกัน Kentucky Fried Chicken เขามองเราคิดว่าเราแต่งตัวแปลกอะเรารู้ว่าเราแต่งตัวแปลก แต่เราก็ต้องมั่นใจในตัวเรานะคะ นี่นะเรามาจากโคลัมโบแล้วก็ลงล่องใต้มาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ก็คือใกล้จะถึงแล้วละที่เราจะแวะพักครึ่งทางนะคะ จริงๆเราจะไปเนี่ยโดก็คือตรงนี้เนี่ย วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปทะเลที่เขามีเต่ากันค่ะทุกคนตอนก็ระหว่างทางไปถึงตรงนั้นก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค แล้วเมื่อกี้เราแวะเติมน้ำมัน เมื่อกี้เราจ่ายไปหนึ่งพันหกร้อยที่นี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เต็มถังของที่นี่ แต่ก็คือเราก็มีน้ำมันอยู่แล้วนิดหน่อยแหละเอาจริง แต่วันนี้เรามีความเพิ่ม prop ในการสุนทรียภาพในการขับไปก็คือน้องลำโพงว่าจริงๆเราสั่งมาเขาเพิ่งส่งให้เราเมื่อเช้านะ อันนี้เราก็จะมีเพลงฟังไว้ด้วย Let's go น้ำทะเลที่นี่สีฟ้ามาก นี่คือครั้งแรกที่เราได้ทำการแซงรถบัสนะคะ คุณรู้สึกยังไงคะได้การแซงรถบัส
รู้สึกดีครับ
ดีใจมาก
ได้เอากลับบ้าง
เอากลับบ้าน เราอยู่ที่ Turtlebeach แล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเร้าใจมาก คือเราจะให้คุกกี้ทำนายกันว่าของที่เราไว้บนรถเนี่ย จะเป็นยังไงกับสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟัง เพราะว่าของที่มีค่าจะติดตัวเราไป เราก็จะสะพายเป้หนักๆที่มีทั้งกล้องมีทั้งคอมไปนะคะ แต่พวกเสื้อผ้าเราจะไว้ในรถให้หมดเลย ให้คุกกี้ทำนายกันค่ะ So this is quite popular because of people come to see turtle. You see every day?
Every day here.
Every day here.
Look, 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 look.
Ah, okay.
Six thirty.
Six six turtle.
Yeah.
โอ้เขาบอกว่ามีเต่าหกตัวตรงนี้ This is oh yeah yeah I see.
After giving out.
Okay okay sure sure. He changed. กระเป๋าของ พี จี วาย นะคะ ก็คือเราสามารถเอากระเป๋าใหญ่ๆไว้ในนั่นใช่ไหม แต่เราเอากระเป๋าเล็กๆ เพื่อจะออกมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเรากังวลว่าของจะหาย เราเลยใส่ของทุกอย่างไว้ในนี้ แต่ที่สำคัญ เอาจริงๆนะ มันมีที่เก็บ AirTag แล้วเราก็มี AirTag อยู่ในนี้ แต่เรายังหาไม่เจอเลยว่าเอาแอบไว้ตรงไหน <laughs> คือใครขโมยไปเราคงรู้ว่ากระเป๋าเราอยู่ไหน เพราะเราตัวเราเองยังหาไม่เจอเลย โอเค เราจะพาไปดูเต่ากันค่ะ หาดอยู่แบบนี้ น้องเต่าอยู่แบบนี้เลยอะเนี่ยใกล้มากแล้วใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆ คือแบบใครมานะต้องมาตรงนี้ ว้าว มันมีหลายตัวมากเลย ตรงเนี้ย ตรงนี้เต็มไปหมดเลยอะเรากลัวแล้วอะเอาเราออกไปทีหนึ่งสองสาม นี่อีกสี่ โอ้ นี่แบบใหญ่มาก สวัสดีค่ะ <laughs>
නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස.
Oh, yes. Yes,
නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස.
Is is that the same Thai people we do the same? Is that the same with you, right?
Ah, that's a, yeah, same, same.
Namo tassa
See, Namo tassa භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්මා සම්බුද්දස්ස.
ภะคะวะ โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි, ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි, සංඝං සරණං ගච්ඡාමි. ဒ ුතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි, ဒ ුතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි, ဒ ුතියම්පි සංඝං.
Yeah, yeah, yeah. This one is a little bit different, but the first one is is the same one.
Ah, different. Ah, slow, maybe slowly, slowly.
Yeah. แล้วเราก็ถึงที่พักของโรงแรมที่นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศห้อง ตาดาโอ้ใหญ่มาก อ๋อชั้นสองก็มีอีกห้องนึง งงมาก โอ้ มีอ่างน้ำให้แช่ด้วย ตอนนี้เราจะไป GalleFort นะคะ จากโรงแรมของเรานะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ที่เข้ามาในเมืองอูนูไวล่ะ ข้างๆเนี่ยเป็นคาเฟ่หมดเลยนะ แต่วิวข้างหน้าคาเฟ่ก็คือเห็นทะเลเลยนะ แต่ให้ดูทะเลค่ะ เออพัทยา พัทยาเหมือนพัทยาเลยนะจุดเนี้ย เข้ามาในซอยซอยลึกมากๆ มีแต่ร้านอาหารโรงแรมนะคะ What is this city called?
Unuwatuna.
Water.
Unawatuna.
อุณวัฒนะโอเค <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่เมืองนี้ก็น่าอยู่นะ เขาบอกว่าทะเลที่เนี่ยติดอันดับความสวยเลย ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้อยู่ดีก็ได้สองห้องนะคะ เรานึกว่าเราจะได้ห้อง คือเราจองห้องเดียวแต่เราได้ห้องแบบสองห้องสองชั้น แล้วก็มีอ่างจากุซซี่ข้างหน้าแต่ว่า out of service แล้วก็บริเวณข้างนอกมีสระน้ำนะเราเห็นสระน้ำสระเดียววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูสระน้ำของโรงแรมกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะอยู่แค่ในโรงแรม relax แต่วันนี้เราจะเข้าไปเมืองโกกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง GalleFort แล้วนะคะ คือเป็นเมืองแบบเมืองเก่าๆของเขาที่นี่อยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ แต่ว่าในเมืองก็จะมีแบบบ้านอะไรเงี้ย ร้านกาแฟน่ารักน่ารัก ดูแบบมินิมอลมากๆของสไตล์ที่นี่นะ แล้วเราก็เจอสิ่งที่เราตามหามานานคือเจลาโต้อยากกินมาก อร่อย นี่หกร้อยรูปีก็ประมาณหกสิบบาทไทย ถูกและดีมีอยู่จริง เอออันนี้เท่อะอันนี้คือคือสิกิริที่วันนั้นเราขึ้นไปแล้วเป็นแบบที่เขาบอกว่าเป็นหินของสิงโตไง
อันนี้ถูกกว่านี่แปดพันเองทำไมอันนี้ You drew it? Yeah, okay. อ่าโอเค
มันจะมีร้านอาหารคาเฟ่ร้านอาหารติดเนาะที่เนี้ย
วันนี้ไงร้าน เออตรงนี้น่ากินนะ
ร้านอาหาร decoration ติดแบบ
ดูดินกอะไรเนี่ย
อะไรติดไปหมดเลย พอเราเดินรอบเมืองอีกสักหน่อยนะ ก็ข้างหลังก็จะมีวาดรูปหน้าเหมือนด้วยนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือดีมากนะคะ ดูสิใครไม่รู้หน้าคุ้นๆ โอ้โห สุดๆไปเลยอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ GalleFort นะคะ และนี่คือ lighthouse นะคะ ซึ่ง lighthouse เนี่ยมีไว้เพื่อส่องหินเพื่อจะให้เรือไม่ชนนะจ๊ะ หาร้านเจลาโต้ดิ
ร้านเกลาโต้อยู่
แต่ว่าตรงไปแล้วขวา
เขาขับจริงด้วยปะ
โอ้ยตุกตุกช้างอ่ะ
ขับด้วยนะ
มีใครอยากจะนั่งตุกตุกช้างกับเรา อุ้ยสีเดียวกันเลย เมืองโกนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งน่ารักเข้าไปอีกเลย ตอนนี้เรากำลังมาดู art gallery นะคะ เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมา วันนี้เรามา how what is this one called? Stilt
Yeah.
Stiltfishing, right?
Yeah, Shadi.
Stiltfishing. What you normally do on this?
Yeah, yeah. But every day early morning fishing.
Ah, early morning fishing, but now no.
Now it's maybe don't sure.
Maybe ah
Early morning good fishing, many fishermen.
ah okay. So like now why people people not do like
Yeah, different place.
okay. เขาบอกให้เราไปปีนไปตรงนั้นน่ะ ว้าย
ඒකේ තරහ නගින්නේ.
How can you teach me? Okay, you teach me first.
Stand here.
Okay.
One one side, okay. Balance. Take it.
Okay. Oh, okay. Okay. Okay, can you yeah. Okay. Okay. How to do? Yeah, how to do?
ตอนนี้เรายืนตกปลากับพี่เอ้ยนั่งนั่งตกปลากับคุณพี่เขานะคะ การตกปลานี้เขาเรียกว่า slit slit fishing
Steel fishing.
โอเค เขาเรียกว่าอย่างนี้นะคะ
This one is steel. This one bamboo.
โอเค this one is street this one is bamboo อ่าเขาบอกว่าเขาจะทำแบบเนี้ยตกปลาตอนเช้านะคะ ปลาจะเยอะเออนี่คือ ฉันอยู่ใน middle of nowhere ใครอยากได้ปลาจากฉันบ้างคะ ไม่น่ามีอ่ะ ดูสภาพแล้ว น้ำอ่ะคลื่นอ่ะคลื่นมันแรงนะ จริงๆ Say anything to Thai people? Like welcome to Sri Lanka, something like that. Yeah.
Yeah, I am very happy. You come Sri Lanka, very happy.
<laughs> Can you say FenderFoto?
Yes.
Okay, one, two, three. FenderFoto.
Yeah.
FenderFoto. Can you say?
In photo.
Okay, one more time.
Okay. And
<laughs> Thank you very much for the great experience. เราได้ยินเสียงที่โรงแรมแบบมีโชว์อะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าว่ามีโชว์อะไร โอ้โห สวัสดีอีกวันวันนี้เรามาเดินอูทูวาทูน่าบีชนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นทะเลที่ฮิตๆของที่นี่ ให้ดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ มีหาดเบียร์นะคะริมหาด โรงแรมเราอยู่ตรงนู้น ที่นี่ก็คือรวมต่างชาติชั้นดีแล้วก็มีอาหารอาหารให้กินเยอะมากนะแล้วก็ร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยตรงนี้ อันนี้ก็คือตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือเซาท์ของศรีลังกาเดี๋ยววันนี้เราจะกลับเข้าเมืองกัน น้ำที่นี่ถ้าทุกคนเห็นนะคะของจริงคือสีฟ้ามากๆเลย วันนี้สิ่งที่เราแบบรู้สึกปลื้มใจมากของคนที่นี่ก็คือตอนเราอ่ะเมื่อกี้เราหา GoPro ไม่เจอใช่ปะเราก็ไม่รู้ GoPro อยู่ไหนสรุปว่า GoPro อยู่ในตุกๆตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนนี้แล้วมันยังอยู่ แต่ว่าคนที่นี่อ่ะแบบไว้ใจได้มากๆเลยนะ โอ้ ดีใจ การเดินทางวันนี้นะคะเราอยู่ใต้ตรงจะกลับไปที่โคลัมโบใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะ เมื่อกี้ขับขับอยู่นะคะน้ำทะเลตรงนี้นะคะสีฟ้าแบบฟ้ามากเราก็เลยแบบลองบินโดรนนะคะลองบินโดรนนะคะให้ตุกตุกแบบขับผ่านแล้วก็บินโดรนเก็บระหว่างทางก็คือแบบตุกตุกขับไปเป็นยังไงนะคะให้ดูคือแบบบรรยากาศสีฟ้าเห็นปะ น้ำก็สีฟ้ามากนี่เราอยู่กับดีใจมินิสี่โปรนะคะ เราชอบแกล้งคนอื่นเป็นไงล่ะโอ้โห
โดน
โอ้ ยเปียกหมดเลยอะ
It's a big wave เปียกหมดเลย ดูคลิปล่าสุดสิ
โอ้ยดูเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวรู้จักเปล่า
พระเจ้าแกล้งอะ
สมน้ำหน้าทางแล้วนะคะแล้วก็เจอกับบรรยากาศ ฝนตกนะ อ้าย คือเย็นแบบสบายสบายเลยอ่ะเออแต่ขอให้แบบไม่ตกหนักเนาะเพราะว่าต้องขับกลับโคลัมโบตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้คนขับด้วย ที่นี่นะถ้าฝนตกก็เอาอันนี้ลงมาได้ ไหมเห็นไหม ขับไปที่อื่นดีวะ No No เปียกดิ แล้วคือถ่ายอยู่ด้วยอะประเด็นอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะปิดแล้วไม่ได้อะเฮ้ยของเปียกหมดเลย หนาว ไม่ไหวแล้ว สภาพคือ ขาเปียกหมดเลยนี่กระเป๋า พี จี วาย วันโมที่รีวิวกระเป๋าแบบสู้ชีวิตมากดูดิ ไม่ห่วงโอ๊ย ไม่ห่วงกล้องเลยเพราะว่ากระเป๋ามันป้องกันสุดๆไปเลยนะคะ
เนี่ยเราแปลกนะว่าคนไทยมาเขาคนไทยดังเพราะแบบโทนี่จาแต่แบบไทยไทยไม่ค่อยดังนะแต่เมืองนอกดังมากอ่ะ
ของ เออ ใช่ คนวันนั้นที่เราไปร้านหนึ่งเขาก็พูดถึงถึงเรื่ององค์บาก
อืม น้องเคลียร์
นี่นะคะกระเป๋า คือก่อนจะจบอะไรขอรีวิวกระเป๋า พี จี วาย One More Backpack นี่ค่ะเช็ดทีเดียว หายเปียกเห็นปะ เนี่ยแล้วคือของข้างในคือยังแบบ ไว้ใจได้อ่ะ ของมีค่าของดิฉัน อืม ดูว่ามันจะมีอะไรซึมเข้าไปไหม ไม่มีเห็นปะ ทุกอย่างอยู่อย่างปลอดภัย แล้วอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่ Kingsbury โรงแรม
โรงแรม
ที่ห้าปีที่แล้วระเบิดครับ
เควิวของบรรยากาศโรงแรมเป็นแบบนี้นะคะทั้งคืน นี่ห้างที่เรามาเมื่อกี้นะคะก็คือห้างนี้ตรงข้ามห้างเนี่ยก็คือวัดเลย ก็วัดนี้นะคะตั้งอยู่กลางเมืองเลยตรง city center ข้างหน้าห้างเมื่อกี้ที่เราไปนะ ใครมาเราคิดว่าเหมาะมากๆที่จะมาตอนเย็นๆตอนนี้อาจจะแดดร้อนไปหน่อยแล้วก็ถ้ามองตรงนู้นก็จะเห็นน้องนกมากมายไก่กองแล้วก็กลาง lake ที่แบบว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่ ชีวิตฉัน เดี๋ยวคนคิดว่าคลิปเมื่อวานอยู่ขับน่ากลัว คุณเจอคนนี้ไปก่อน ต่อให้เรามีประกันมาเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ประกันนะคะ
Yeah.
เฮีย เห็นไหมบอกแล้ว ทำได้ เสียงกับคอนกันเสียงกันอีกเอาเอาสิ
เอาเรื่องกันละ
เมื่อกี้เราอัดคลิปเผื่อไว้ใช่ปะเผื่อว่าจะเจออะไรเพราะเราคิดว่าการขับรถของเขามันควรจะเจออะไรสักอย่างเว้ยแล้วก็มันจะปิดกล้องละ สุดท้ายอะ ถึงหน้าโรงแรมคนอื่นตัดหน้าก็ลงไปไปว่าเขาเฉยอะ คือคืองงมากอะ ชีวิตบอกแล้วว่าชีวิตฉันต้องทำคอนเทนต์เพราะว่าชีวิตฉันชอบเจออะไรแบบนี้ โดยอัตโนมัติโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรแบบ เจอจริงๆเจอตลอดเออใครที่มาที่นี่อ่ะอย่างเรื่อง Uber เนี่ยนั่งได้ยิ่งในโคลัมโบนั่งได้แต่ว่าถ้านอกเมืองนิดหน่อยอ่ะให้แนะนำว่าอย่าแบบก็คือถ้าจะเรียกก็เขาบอกให้เรียกอีกแอปนึงชื่อเรียกว่า PickMe นะคะข้างนอกแบบเหมือน support local จริงๆ Uber มันก็ support local แต่ว่า
แต่อย่าเรียก Uber ตอนอยู่นอกเมืองนะ
ตัว เอออย่าเรียก Uber นอกเมืองเขาเขาจะตีเหมือนวันนั้นทริปของเราเนาะ เขาตีเลยอ่ะ เพราะเขาแบบเหมือนอยากให้เราแบบ support ตุกตุกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ตุกตุกที่นี่ถามว่าอันตรายไหมก็ไม่ไม่ได้อันตรายนะ แต่ว่าราคาแล้วก็แล้วแต่ก็เหมือนที่ไทยอ่ะเวลาเราเรียกเราเรียกแท็กซี่ถ้าไม่มีมิเตอร์มันก็แล้วแต่เขาว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราเรียกในแอปมันก็อุ่นใจกว่าถูกกว่า ไปข้างนอกอย่าเรียก Uber เพราะว่าคุณจะโดนตุกตุกทำร้าย เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าตุกตุกมาเฟีย เราเจอเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะคะ แต่ก็เมื่อวานเราเลยถามตุกตุกในโคลัมโบบอกว่าเออในที่เนี้ยไม่เป็นไรอยู่เรียก Uber เรียกตุกตุกได้หมดเลยไม่มีปัญหา แต่ว่านอกเมืองก็ให้ระวังหน่อยนะคะ แล้วก็มาที่นี่เราคิดว่าของมีค่าเราเคยทิ้งไว้ในรถตอนไปดูเต่าของมีค่าแอบไว้โรงแรมตอนนี้ก็ไม่มีของหายเออรู้สึกว่าคนเขาเชื่อถือได้แต่ก็มีบางคนอาจจะมีปะปนแหละ แต่ด้วยพื้นฐานเราเชื่อว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเชื่อถือได้ แต่ก็จะมีบางส่วนที่แบบระวังระวังตัวด้วย อย่างเมื่อวานเราเติมน้ำมันมันพันสองของเขาร้อยยี่สิบอะแต่เขาบอกเราสองร้อยสี่สิบอะไรเงี้ย แต่เราหันไปเห็นก่อนว่าแบบเท่าไหร่ ก็เลยไม่ไม่ได้จ่ายเกินไปอะไรเงี้ยมันช่วยเยอะจังเลยอะฮะ
โอ้ยอยากได้ตังค์
เออ
ให้ทิปเยอะรอบแรกนะ
<laughs> เคยชวนเพื่อนมาต้องแบ่งกันนั้นอะถ้างั้นอะ
We need to go put it that side.
ตอนนี้เราตุกตุกเมื่อคืนแล้วนะคะ ที่เราเช่าคือตุกตุก rental dot com นะคะ หมดไปใช้เวลา ห้า วันหมดไปประมาณ แปดพัน บาท ก็คือวันละประมาณ สองพัน บาทนะคะ อะไรก็ งง อ๋อ ร้านตุกตุกที่นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เนกกมบาลากูนนะคะ แบบแม่น้ำใกล้ๆสนามบินเนาะ แล้วก็ทริปนี้กำลังจะจบแล้วนะคะ ตามพระอาทิตย์ใกล้ๆดับลงไป ก็ปกติเนี่ยคนที่เขาแต่งงานใหม่ต้องไปฮันนีมูนที่แบบหรูๆ อ่า luxury นะคะ แต่ว่าเฟนเดอร์ก็ถูกทรมานด้วยทริปนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เฟนเดอร์ถูกทรมานอีกด้วยทริปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าไปดูทริปเก่าๆที่เฟนเดอร์เคยไปเที่ยวอย่างเช่นเซาท์แอฟริกาฮ่องกงหรืออะไรได้นะ คือเราเป็นช่างภาพที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบท่องเที่ยวเนาะ เผื่อใครอยากจะให้ถ่ายรูปอะไรให้พาไปเที่ยวที่ไหนก็บอกได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่มาในศรีลังกาในวันแรกที่มารู้สึกแบบมันเป็นประเทศที่วุ่นวายไปหมดเลย พอเริ่มได้ไปข้างแบบไปทางใต้ของประเทศก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีความสวยอีกแบบนึง มีทั้งเต่าทะเลที่มาว่ายน้ำกับเรา หรือว่าจะมีที่ตกปลา Stiltfishing นะคะ เป็นแบบเป็นเขาเรียกคนโบราณเขาตกปลาแบบนี้ ซึ่งเขาก็ยังตกปลาแบบนี้ถึงปัจจุบันด้วยเนาะ แต่ก็ก็มีการตกปลาแบบสร้างภาพด้วยนะคะ ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็มีทะเลที่น้ำสีฟ้ามากๆ มีโรงแรมที่ราคาไม่แพง อาหารไม่แพง แล้วก็ผู้คนถามว่าน่ารักก็ถือว่าผู้คนน่ารักนะ ถ้าใครอยากมาศรีลังกาจะบอกว่าไม่ไม่แพงเลย แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายไทยมาก ถนนขับรถจอดตรงไหนอะไรเหมือนไทยหมดคือไม่ได้ยากเลยค่ะ แต่มาที่นี่เฟนเดอร์อยากให้ลองเพิ่มก็คือเพิ่มไปเที่ยวซาฟารีหรือว่าลองนั่งรถไฟมาเพราะว่าเฟนเดอร์ไม่เคยมีสอง experience นี้นะคะหรือก็ลองชาที่นี่ที่นี่อ่ะชาเขาก็ดังเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าสามอย่างนี้ถ้าใครมีไปก็แบบมาบอกเราได้ว่าแบบไปแล้วเป็นยังไงนะคะเผื่อเพื่อนๆนะดูแล้วแบบไปทำตามเนาะ ก็อยากฝากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟนเดอร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้เฟนเดอร์ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย